ครับพี่น้องครับมื้อนี้ข่าวด่วนมาฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องติดตามข่าวได้ทุกสถานการณ์
อ่า เออฝากอีกแล้ว
หืม
ฝากอีกแล้ว
<laughs>
ข่าวด่วน
ข่าวด่วนนะ
โอ้ข่าวด่วน
ข่าวด่วนวันนี้
โอ้
อ่า
เอาสด
อ่าโดยเฉพาะมื้อนี้กับพี่น้องสิได้รับข่าวด่วนว่า
คนเป็นโควิดหลายหลาย
คนเป็นฮะมันบ่แม่น
<laughs>
มีแฟนเพลงถามเจ้าว่า อ่าสายัณห์วันรุ่งแล้วเราแต่งงานอีหลีบ่เพิ่นว่า
เออ
ก็ก็สิแต่งล่ะเราแต่งอีหลีหรือแต่งเล่นเจ้าเจ้าบอกเพิ่นเนี่ย
กะ อีหลีนั่นล่ะ
<laughs> เขาเอาแห้งๆเนี่ย
โอ้ มันเป็นความมั่นใจในที่
เออ โอ้ซื้อสายัณห์วันรุ่งมาที
เออ
โอ้ยฟังลาวเบิร์นสายัณห์วันรุ่งเนี่ย
เออหยังซั่น
ตะเวนใกล้สิขึ้น
ได้ซับไหมเลย
ตะเวนใกล้สิขึ้นซื้อจากสายัณห์วันรุ่งเนี่ย
โอ้ นักร้องเสียงฮิตดิ
เออ
อ่า
ชื่อ
ตะเวนใกล้สิขึ้น
แบน
พี่น้องอาจจะงงด้วยสายัณห์วันรุ่ง
วันรุ่งนี่บ่อาจารย์
เออ
เออวันรุ่ง
วันรุ่งนี่คือ
ตะเวนใกล้สิขึ้น
สายันเด้บัด
สายันบ่ เอาสายันการเดียวรวมใส่กันเนอะ
เออร่วมเสียกันเนี่ย
บ่
ตะเวนสายันน่ะ
เออ
สายันนี่ตะเวน
ตะวันคมสิขึ้น
สายันนี่ตะเวน
วันรุ่งมันขึ้นเด้
อ่า
บ่
รุ่ง วันสิรุ่งนะ
เออวันสิรุ่ง
โอ้
วันสิแจ้งอ่ะนะ
วันสิแกล้งน่ะแหม
มันใกล้สิแจ้งแล้ว
เออ
เออ
ตะเวนใกล้สิขึ้น
โอ้ได้ซื้อไหมเลย กูยันดังกว่าเขาอยู่ มันจะเลยมันจะคือเห็นแท้อันนี้มันภาษาหรือภาษาดีเนี่ย
ภาษาภาษา
ฟัง
พ่อปนี่นะ
บอกกลับไปบ้านซุ่มเจ้าเลยบ้านซุ่มเจ้าหน้าเจ้าเลย เขาเพี้ยนนะ
ก็ว่าให้ได้หัวนี่นะ
อาจารย์ยืดยิงบ่
เอออยู่
เออแบบเดียวกันนั่นละ
ทั้งคุณโทรมาหาข่อยอยู่เด้
มันบ่แม่นนะมาที่
เออเอาหัวสั้น เจ้าเจ้าว่าโหนบ่เจ้าว่าบ่ถึงเด้นั่นยืน ก็เจ้าบ่เจ้าว่าเฮาเล่นนะ
เออ
เออ
อันยืนยิงมันบ่แม่น กันหนังสติ๊กคือกันนี่แหละแล้วเขาว่าอันนะ
เออ
บ่
เออข้อยก็แกล้งว่าซื่อๆดอกก็จะดอก แล้วจัดขึ้นมือนี่ มีจุดประสงค์หยังบ่ดี
มีจุดประสงค์นี่บ่
ความในใจ เอา
หนึ่ง
เอา
อยากใช้กุญแจเจ้าของ
คือดีแท้ มีแนวคิดที่ดีเลยนี่
เออ
เออไว้ซัวมาหลายนะ
เออ บุยโอซัวมาหลายแล้ว
แม่น
บ่ทำผิดพลาดมาหลายแล้ว
เออ
เออมันผิดพลาดแล้วมัน
เออ
มันบ่ได้แต่งแค่เทีย
มาเนี่ย เออ
คันบ่แต่งก็คือจังเอาเมียเล่น
อ๋อแม่น
อืมอืม
เอออยากหนียามไหนก็หนีได้
ก็เป็นคนดีนี่
เนาะ
เป็นดีตะโดนแล้วอาจารย์
ในสายตาเจ้าของมันเถอะ
เออ
ขึ้นมาว่ะ
แต่ผู้อื่นยังสิจังไดติ
คิดว่า
เออ
คันสิ
เออเนาะ
บ่ดีก็สิบ่ดีซุมน้องเมียนะ
เนี่ยอันซุ่มสวีสวัสดิ์ได้บ่
ซุมน้องเมียมาวนให้
เอาเนาะ โอ้ยเนาะ แต่งคนแต่งไปเลยด้วย น้องเอ๋ยไม่ต้องมาบอก
เออ
แล้วก็มีพี่น้องถามมา
ครับ
ข้อยก็ละว่าได้โอกาสว่ากันไปก็สิทำให้แก้เบิ่งอยู่ดอกเลยว่าจั่งซี้เราก็สิแต่งอีหลีแล้วมั้งก็เลยว่าจั่งซี้
อุ้ยเนาะ
อันแต่งเป็นคนที่เท่าใด
โอ้ย
บอก
บอกอีหลีเด้อ
เออ
จื่อบ่ได้
ลืมนับติ นับหลงอ่ะ
ครูบาอาจารย์ไป
หวา
วิเศษวงศ์สวรรค์
ข้อยก็จื้อบ่ได้คือเจ้า แต่ว่าข้อยบ่ได้แต่งจักเทื่อเด้
นั่น
เป็นบุญเป็นแต่บุญ
โอ้โอ
คือ
้
ไปขอนำพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็เอาไปโลดว่าซั่น
เอา
บ่มีเงินแต่งเด้
คือว่าดิ
ไปต่อไปต่อกันอยู่หั่นเขาเจ้าว่า
ห้วย
สามแสนบาทจังซี่นะ
สามแสนบาท
คุยกันอยู่ห้าชั่วโมง บ่มีเงิน แต่ว่าลูกบ่เอาก็บ่เป็นหยัง
เออ
โอ
ลูกของลูกสาวพ่อนี่มันบ่เน่าคือผักคือป่าดอกเราว่า
้
เขาว่ากัน
เขาว่าพ่อเฒ่าว่า
เอาแมนแล้ว
ก็เลยว่าขอเวลาปีหนึ่ง ที่ไปแต่งสามแสนนี่
อ๋อ เออ
พอปีหนึ่งบ่ฮอดปีที่ลูกสาวเพิ่นท้องอ่ะนะ
เน่าบัดนี่
เออแน่ แน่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 
<laughs> สูตรนี้ได้ผล
ได้ผล
แต่งสองพันห้าคืออาจารย์นึงหนองวานแล้ว
เออ โอ้ยมันก็แม่นแล้วแนวนั่น
ห่วยมันคือราคาตกแท้
หุ้นตกหุ้นตก
แทน แทนที่ ท้องขึ้นมาน่ะมันเป็นสองเลย
เออ
อืม
น่าจะแพงขึ้นน่ะ
สองต่อนั่นวะ
แม่น
อาจจะสองต่อ
แล้วว่าสู้อยู่น้ำกันซะแล้วว่า
เออ
เออ
ก็เลยมาผูกแขนน้อยเอา
ผู้ขันเว้าว่าติ
แม่น <laughs> อาศัยมึนหั่นนะ
เอ๊ะบัดข่อย บัดข่อยคือบ่สบจักเทื่อแน่ซั่นน่ะ
โอ้ยบุญไผบุญบ้านเอา
เนาะ ตายตายโอ้ข่อยนี่เสียเปรียบตัวนี้แหม
บ่
แม่นบ่
เออ อย่าบอกแฮงหลายซ้ำมันบ่ได้ยิน
บ่ ผู้ไทยบ่ได้ยินดอก
ไอ้คนใดบ่ได้ยินดอก ครับพี่น้องครับเว้าน้องโฮมกันเด้อโดยเฉพาะคลิปนี้ สิบ่บ่บ่มีจักเทื่อนะ
เออ
มีแต่มื้อนี้สิมาคุยกันเล่น
เออ
แบบโสกันซื่อๆเว้าอ่ากินข้าวโตโสของเพิ่นนำ
แม่น
ใส่ผมอยู่เทิงห้านแล้ว ยังบ่แล้ว น้ำมันนำอยู่บ้านอีก
บ่แม่น คือความกระจ่างพี่น้องเพียงเพียงอยากให้รู้จัก
บ่
อือ
อืม
คือเว้าความจริงอะนะ
อืมเพราะว่าอยู่พุ่นมันเพียงแต่ว่าอาจสิเป็นเว้าหน้าเวทีซื่อๆนะ
อืม
ก็เลยถามฮอดเฮียนเลยเด้อบัดนี้
เอาจริงที่บัดนี้
เอาจริงเด้อบัดนี้
ตายคักกว่าติ
เรา เรามีเมียจักคนจักว่าซั่นดอกจังมาถามเราเอาว่าซั่นดอก
เออ
เดี๋ยวสิตอบคอมเมนต์ให้ฟังดอก
<laughs>
มีจักคน
มีผู้เดียวเลยเดี๋ยวนี้นะ
ถามหาที่แตกติดนะ มีผู้เดียวนี่ล่ะ
เออเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวเนี้ย
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เออ แต่ผ่านมาแต่ว่าเว้ยว่ามันกุ้งเต้นอยู่ด้วยสวยปะ
เออ
จักอีใดต่ออีใดเห็นนะ
โอ้ย
มักไผมักมัน คนเฮานี่คันมีความสามารถ สิเลี้ยงสิเกลือเขากัน
เออ
แล้วแต่
โอ้ยบ่เลี้ยงก็ได้ เลี้ยงก็ได้
แล้วแต่แล้วแต่
เออ
เออ
คือจังซี่ก็สิได้แต่งเมียผู้นี้
จังได อืม
อ่า
คือก็อยู่นำกันมาแล้วล่ะ
เออ
สามปีแล้ว
เอาตัว
อ่า
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ผู้นั่นก็ถามผู้นี้ก็ถาม
อ่า
อืม
คือว่าแต่งจักเที่ย
อืม
สิว่าก็สิ
สิเอาฟรีบ่ว่าติ
อืมสิว่าล้อนั่นเขาซื่อๆบอกมา
โอ้ลอกเกี้ยเขามาบ่ที่
บ่ได้ล้อ
เออ
อืม
บาด
กระส่วนมานี่ล่ะ
เออ เพราะว่าพ่อ
ตายบ่เจ้
พ่อ
กันบ่คิดว่าสิว่าจังได
พ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นก็หลายคน
เออ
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 แต่ยังบ่ทันได้มีผู้ใดแต่งให้แม่เห็น
เออเอามาให้ข้อยเบิดทุกคนซะว่าติ
เออ แม่อยากเห็นลูกแต่งงาน
เออ
เออ
ผู้เมียนี่ก็ว่าอยากใส่ชุดเจ้าสาวอุ้ยอย่ามาตั๋วกูเถาะ
เออ
โอ้
อยากใส่
แต่ความเป็นมาเนี่ยนะ
ก็เลยแม่เฒ่าก็เลยว่าอยากได้ลูกเขยที่แท้จริง
เออ
ที่
เป็นตนเป็นโต
เป็นตนเป็นโตน้ำเขาจะคนแน่
เออ เออ เออ
โอ้ยเนาะ บาทนี่เป็นไงบัด
เออ ก็สิเป็นแล้วละ
คือติคือเห็นนี่ล่ะ
คือเห็นมือนี่ละ
ยอมรับตัวที
เออ
ยอมแล้ว
ครับพี่น้องครับเว้ากันมาพากันม่วนเด้อท่านผู้ชมเด้ออ่ามื้อนี้ก็มีคน
เออ
เว้าสำเนียงบ่คือเฮามีผู้หนึ่งมานั่งนำ
เออ
แม่น
คือท้าววิเศษวงศ์สวรรค์
โดย
อ่า ว่าเราก็เคยมาทุกข์ระกำลำบากนำเพชรพินทองหลายปีคือกันล่ะ
เออ แม่น
เออเพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็พี่น้องอาจสิเห็นทางจอทีวี
กะ
แม่น
อาจารย์นี่ละตั้งแต่แต่ผมบ่ทันได้ร้องเพลงน่ะ
อืม
เราล่ะพาไปหาเลาะริมโขง
หากินหาเคลียร์ติ
เรา
ยำ
เราด่าดองอยู่ฝั่งลาว หมู่เจ้าภาพเลย
ยำมาแต่พุ่นละ
โอ้ยจะมาซัดเอาความจริงมาเว้าเล่นเนาะ
ยำมาแต่พุ่นละ
ข้อยนี่จังบ่มีอดีตคือหมู่
เออ
ข้อยเป็นคนสุขุมอยู่
บ่มีอดีตเทื่อเดียวน่ะ
บ่มี
บ่
บ่
อือ
คือว่ามีหดเตียงหักเตียงหยัง
เราผู้ใหญ่เนาะ
เว้าไป
เกียเขามาจนเตียงหัก
จะน้อยเป็นตัวกูไทยบ่หามันจังได๋
หาเว้าทั่วทีปทั่วแดนบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อาจารย์แท็กซี่ก็บอกให้ฟังอยู่
เขา เขาใส่ร้ายเขาใส่ร้าย ไปหลายเห็นหลายพี่น้องครับไปเห็นครับพี่น้องจังซี่ก็
แม่น
เฮาเนาะไปหันมานี่เป็นศิลปินจังซี้
ครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นลงหน้าเฮาก็บ่ว่าสิพ้ออิหยังนี่ ภาคเหยียบยาง
บางเทื่อเขาก็ตั้งใจได้บ่ได้ตั้งใจได้
สองคนนี่มันหัวหยังกัน
เดี๋ยวเรา
มันต้องมีอีหยังสักอย่าง
อย่าอย่าซูซาเด้อท่านผู้ชม อันคลิปมื้อนี้น่ะอย่าซูซากันเด้อเว้าเล่นเว้าอีหลีนี่นะ
หมอ ไอ้ว่าไอ้นี่ก็ได้
จัดรายการวิทยุเองสิเหรออาจารย์
คือ มันก็
ก็
มัดมือ
พอได้คลายเหงา
รอแต่ผมหัวเว้ย
เพราะว่าคันว่าเรื่องนี้โรคโควิดสิมายำเมากันนะ
ฝากความฮักความคิดฮอดพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยเด้อผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้หนุ่มผู้สาวก็ดี
โดย
อืม
ซุ่มขับรถขับลาไปหมองหันมานี่เบิ่งเฮาไปก็อย่าเพลินเด้
อ่า
กัดขับรถงอไก่งอน้ำทาง
เออ
อย่าลัดซื้อ
เออ
เออนี่ความเป็นห่วงของสามตัวนี่โอ้สามคน โอ้โธ่มันสิจับกูไปเรียกคู่ตัวโธ่ อ่าพี่น้องแฟนเพลงแฟนเพจเฮาก็เพิ่นก็ติดตามดีอยู่
อ่า
เพิ่นก็ให้กำลังใจอยู่ ก็เฮ็ดซ่องกันมากก็เพื่อว่าได้ทักทายกับพี่น้องนั่นล่ะ
แม่ก็ซองก็จะได้เงินนำนี่ละ
คือ เพิ่นว่าจังซี่อ่า
บ่เฮ็ดหาหน่อไม้ติ
เคยได้ฟังแต่ซุมเจ้า ทางวิทยุข่อยบ่ได้ฟัง ข่อยการเบิดแล้วล่ะว่ะข่อยการซุมเจ้าเว้ามามันเจ้าไปไส น้ำหาน้ำหามันรู้บักน้อยๆซั่น
การมาแล้ว
เออบอกว่าหัวคนเจ้าดีๆอยู่ไสว่าซั่นผู้เฒ่าว่า
เออ ก็เลยได้มา
ก็เลยนะก็เลยนำมา
เออ
อืม ก็เลยอยากเว้าอยากจากับพี่น้อง ผู้ฟังผู้ฟังรายการวิทยุบัดนี้เห็นฮอดโตผู้ใด
อืม
อืม คือเป็น YouTube มันก็เป็นทีวีอีกช่องนึง
แม่น
เบิ่งได้ทั่วโลกเลยบัด
อืมเอาเข้าส่วนตัวเขาก็ลงไป
เออ
อ่าแต่ว่าเกียร์เขามาก็เกียร์ไป โอ้ย รู้จักอยู่ตัวเกียร์เขามา
เออฮู้แล้วอ๋อ
อืมฮู้อยู่สัก ถ้าพี่ทั้งเมียนพุ่นก็สิเกียร์กัน
ก็เป็นคือกันหั่นล่ะทั้งนั้นก็ได้
วางไหนอาจารย์ทั้งคุณ
เอ๊ะ
สุสมอัน
บ่อีหยังก็ สายัณห์วันรุ่งหยังก็
ตะเวนใกล้สิ
ตะเวนไกลสิ ซื้อไม้ของสายัณห์เด้ออ่านักร้องดังอ่ะ
เออ
นักร้องดังอะไรยังอ่ะ
อัน อันนี้แม่นวิอัน
อ่าบ่สิหาหมองคือนะ
อันนี้แม่นผู้ขาเป็นผู้ตั้งให้
แสนลำเค็ญ
อ่า
ซื่อๆนะ
นักร้องดังแสนลำเค็ญตะเวนไกลสิขึ้น
คันเป็นภาษาไทยก็สาอัน
พูดเอื้อน
ตะเวนใกล้สิขึ้น
แต่เว้น
นักร้องสุดเจนจะลำเค็ญ
เออ
ตะเวนใกล้สิขึ้นก็คือจะได้เหรอเว้ย คือกันคือแบบ ยักษ์หมู่เดี๋ยวข่อยประกาศข่อยเนาะอยู่บ้านม่อนก็ชื่อได้เนี่ย
เออ
เพิ่นจะหาคำสลวดสลวยห้ำคำคงกันแหม
เออ
พี่น้องจะได้พบกับว่าซั่น
อืม
นักร้องเสียงสำใดใหญ่หน้ายัน
โอ้ยกันสิประกาศซ้ำนี้บ่ต้องประกาศ
ว่ายันบางหานร้องหานกูได้ละสูตรหรอก
เสียงจำได้
เออเสียงซ้ำใดแล้วสิแม่หาหมองสัมผัสเนี่ย
ถ้าสิประกาศซ้ำนี้บ่ต้องประกาศก็ได้ดอกว่าติ
โอ้ เออก็เลย
โอ้ย
ยันเดียบางหานร้องหานกูได้ละสูตร ก็ว่า
เพิ่นอยากให้มันสัมผัส
ลูก เออลูกทุ่งทันสมัยใหญ่หน้ายานเพิ่นขึ้นบ่เห็น
เออ
เออ
มันก็หาหมองสองคลองต้น นักร้องเสียงซ้ำใดแล้วว่าซั่น น่าจะ พ่อใหญ่ปากคือจังเว้าแนวนั้นเนาะ
ไปปะ
พ่อใหญ่ปาก มันคือจังเว้าแนวนั้นเนาะ โอ้ย ก็เล่นมุกกันยังก็เล่นมุกไปอ่ะ
บนรถบักเก๋ติ
บักเกบ่มันสีนี่ มัน อ่าคนยารักษาโรคเอดส์นะ สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงสู่ขุสุคนนะครับกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหนาย่านนี่เด้อพี่น้องไปใส่มาใส่ขอตลอดปลอดภัยแฟนเพลงของยายหนาย่านก็ได้จงโชคดีสุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องครับอายุดีไม่แห้งเด้อจากเก่งของยายหนาย่านสุขุสุคนเด้อขอบคุณสำหรับพี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบาย